ยเอ้ยนายเอ้ยเอ้ย เอ้
จ้องจะกัดกูเนี่ย
ย เป็นจังหวะเดียวที่อนาถชัยมาเห็นเหตุการณ์และตรงเข้าช่วยเหลือองค์คชสิงห์เอาไว้ อะไรจะเกิดขึ้นติดตามชมผลงานการแสดงด้านหน้าเวที จากสองพระเอกผู้พี่และผู้น้อง
เออ เออ มึงแน่จริงกัดกับไอเอก ไอเอกแล้วว่าเอกชัยมึงมากัดอาทำไมเอ้ยเอ้ยเสือเอ้ยไอเสือร้าย
จงหยุดก่อนเสือตัวนี้ตัวนี้อย่าราวีถ้าหากว่ามึงนั้นมีดีแต่เอ้ยเอ้ยนายเอ้ยเอ้ยแต่พี่กู เอ้ย
ถ้ามึงกัดเอกชัยกูให้สองร้อย ถ้ากัดให้เป็นร้อยเอ้ยเอ้ยแหลมเอ้ยให้สองพัน
ถ้าหากว่ามึงกัดพี่ กัดพี่เจอดีแน่คิดสั้นจะไม่ให้แม่แต่เอ้ยเอ้ยนายเอ้ยใส่ เอ้ ย เอามาจำมาก่อนดีกว่ามั้ง